พี่น้องเกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันเข้ายื่นหนังสือร้องเรียนต่อสสวิชัยสุดสวัสดิ์สมาชิกผู้แทนราษฎรชุมพรเขตหนึ่งเหตุราคาตกต่ำ
UNITED ประเทศไทย สัปดาห์นี้ทำอะไร
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมานายวิชัยสุดสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชุมพรเขตหนึ่งพรรครวมไทยสร้างชาติได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องเกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันอำเภอสวีจังหวัดชุมพรเรื่องราคาปาล์มน้ำมันตกต่ำทำให้พี่น้องชาวเกษตรกรในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักเพราะราคาผลผลิตที่ได้ไม่คุ้มกับต้นทุนโดยตัวแทนจากบริษัทกลุ่มปาล์มธรรมชาติจำกัดผู้ประกอบการรับซื้อปาล์มน้ำมันในพื้นที่กล่าวถึงปัญหาในส่วนของผู้ประกอบการว่าในตอนนี้ปาล์มน้ำมันมีปริมาณมากกว่าปกติถึงสามเท่าเกินกำลังการผลิตของโรงงานจึงมีการให้รอคิวเพราะพื้นที่เต็มแต่สำหรับชาวสวนละแวกใกล้เคียงสามารถเข้าไปได้โดยไม่ต้องรอคิวนานทางโรงงานรับซื้อตามกำลังการผลิตเรื่องราคาตกต่ำนั้นต้องอิงราคาน้ำมันในตลาดโลกเพราะผลผลิตปาล์มน้ำมันมีปริมาณมากและมีการนำเข้าปาล์มน้ำมันจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่นมาเลเซียและอินโดนีเซียอีกด้วยด้านนายวิชัยสุขสวัสดิ์กล่าวสรุปว่าตนเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนแต่เนื่องด้วยอยู่ในช่วงสภาปิดสมัยการประชุมตนไม่ได้นิ่งนอนใจโดยเฉพาะพรรครวมไทยสร้างชาติเรามีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานที่คอยดูแลช่วยเหลือปัญหาให้พี่น้องประชาชนจากที่ประสานงานไปก็ได้รับข้อมูลจากท่านสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์และเชื่อว่าตอนนี้ภาครัฐกำลังขับเคลื่อนและเร่งหาแนวทางเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างด่วนที่สุด
ยู ที เอ็น Today อาสาสื่อสาร
UTN Today.